สวัสดีครับวันนี้เรามาเปิดรายการนะครับจะไปชุมพรนะฮะเปิดรายการที่ร้านกาแฟ ยูเรกานะครับ ก็มีน้องป่านนะครับ น้องบอลนะครับ เป็นร้านสไตล์ไหนครับน้องเบล
ก็
สไตล์ขาว
ขาวสวย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จุดหมายก็คือเกาะเต่าครับ
ครับเราไปดำจุดไฮไลท์นี้เลยเนาะ
ใช่
มี
ประมาณ5 dive site ครับ5 dive site กับ6 dive ครับผม
มี dive site ชื่ออะไรบ้าง
มีชุมพรพิลาเคิลนะครับผมเซลล็อกนะครับผมแล้วก็ไวท์ล็อกนะครับผม น่าจะผมจำไม่ค่อยได้แล้ว
การเดินทางของเราในคราวนี้นะครับก็ไม่ให้เป็นการน่าเบื่อเกินไป ก็มีการแวะที่ร้านกาแฟยูเรกานะครับเพราะว่าการขับรถไปที่ชุมพรเกาะเต่านั้นก็ใช้ระยะเวลาพอสมควร ถ้าใครอยากหาร้านกาแฟบรรยากาศนั่งชิลๆมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะสวยๆนะครับก็แวะมาได้นะฮะพิกัดก็ search เอาใน Google Map เลยนะครับ
เต่านะครับเราควรเช่ามอเตอร์ไซค์ไว้ใช้ขับไปไหนมาไหนนะครับ เพราะว่า มันจะสะดวกนะครับในการหาของกินนะฮะเซเว่นก็จะมีหลายที่นะครับที่นี่ นะฮะ โอ้วิวสวยมากที่นี่ อันนี้ครูเกมจัดใจนะครับ จะได้ทำอะไรบ้างครับ
ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับดำน้ำครับ
อ๋อเหรอครับ
Free dive scuba technical ลายถังได้
ครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยครับจัดใจนะ
ฝากได้ครับ
กลางคือตรงนี้ออกมา
ก็มาถึงอีก ที่หนึ่งนะครับที่เราจะทานอาหารกันนะ
เดี๋ยวอีกสอง เดี๋ยวมากับเพื่อนก็มา
อาหารมาแล้วนะครับ เราก็ลงมือได้เลย ไม่ถ่ายแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว หิวมาก เราครับน้องคิมนะครับเป็น พี่ได ใครสนใจไปดำน้ำนะครับ
แต่ต้องทำใจหน่อยนะ
ทำใจนะครับไดลีดคนนี้
ดีงองแง
งองแงนะ
ฝากเบบี้ได้ด้วยค่ะ
เบบี้ไดทำอะไร
ฮะ
ทำอะไรเบบี้ได
อยู่ทุกร้านยกเว้นร้านตัวเอง จ้างได้จ้างได้จ้างหลีดได้
เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องนั่งเรือหางยาวอย่างนี้นะครับ ออกไปขึ้นเรือใหญ่อีกทีนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพบนเรือนะครับก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ Hello this Maria นะครับอันนี้เป็น dive lead ของเราในวันนี้นะครับ โอเควันนี้เบลใช้ อุปกรณ์เป็น BCD ของยี่ห้ออะไรครับ
ของไดไลท์ครับผม ไดไลท์ตัวเดียว
คิดยังไงถึงเลือกไดไลท์
มองว่าราคามันคุ้มพอจับต้องได้แล้วคุณภาพมันก็โอเคแรง
มันอันนี้รุ่นอะไรครับรุ่น
Travel Pack Soft Pack ครับ
เป็น soft pack เนาะ พกไปไหนมาไหนสะดวก
สะดวกสบายไม่หนัก
ไดแรกของวันที่ 2 ที่เซลล็อกนะครับ น้ำใสมากนะครับ มองจากผิวน้ำ ระยะ 20-30 เมตรก็เห็นพื้นกันเลยทีเดียว เซลล็อกก็จะเป็นกองหินหรือว่าเกาะนะครับ เล็กๆอยู่ ห่างจากฝั่งพอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้น้ำใสอย่างที่เห็นนี้นะครับ สำหรับสัตว์ประจำถิ่นที่นี่นะครับ ก็จะเป็นปลาเก๋า ปลาข้างเหลือง ปลาสาก แล้วก็ปลาหูช้างนะครับ นักดำน้ำที่มาดำที่นี่ก็จะพบเห็นอยู่เป็นประจำ สำหรับผมแล้วไปดำน้ำมาก็หลายที่นะครับแต่ว่า ปลาหูช้างฝูงใหญ่ขนาดนี้ก็ เพิ่งจะเห็นที่นี่นะครับ ก็เลยมีความตื่นตาตื่นใจพอสมควรนะฮะ ก็เลยว่ายตามออกไป ถ่ายครับ ตอนขณะที่ถ่ายเนี่ยปลาหูช้างก็เริ่มออกห่างจากกองไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เบลก็รู้สึกแล้วครับ เอ๊ะ มองไปมองมาเริ่มไม่มีใครนะครับ แต่ผมเองเนี่ยก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ ก็ตามไปถ่ายใกล้ๆนะครับ ยิ่งตามไปปลาหูช้างก็ยิ่งว่ายห่างออกจากกองไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับไม่สะใจนะครับ ก็เลย คว้ากล้องที่เบลนะครับ ตามเข้าไปถ่าย เพื่อให้ภาพได้ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ถ่ายจนใกล้มากแล้วนะครับ แต่ว่าพอหันมาอีกทีนะครับ ก็ไม่เจอใครนะครับ เจอแต่ความเวิ้งว้างนะครับ เห็น dive lead อยู่ เห็นผู้ช่วย dive lead อยู่ลิบๆนะครับ ซึ่งระยะน่าจะห่างจากกองประมาณ 70 เมตรขึ้นไปเลยนะฮะ อากาศจาก 150 บาร์ ตอนนี้เหลืออยู่ 70 บาร์นะครับ ก็คงจะ choke ตอนที่ไล่ปลาหูช้างครับ แต่ก็ยังอุ่นใจนะครับที่เห็น dive lead อยู่ ก็ตั้งสติค่อยๆว่ายกลับกองแล้วก็เพิ่มระดับจากประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ ก็เพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จน 5 เมตรทำ safety stop ไปด้วย และก็จบ dive แรกของวันนั้นด้วยความตื่นเต้นนะครับ และพอพักน้ำเสร็จแล้วก็ลง dive 2กันต่อเลยนะครับ พอลงไปปุ๊บ dive lead ก็พาลงช่องหรือปล่องนะครับ ปล่องนี้ความลึกก็น่าจะประมาณสัก 8 เมตรนะฮะ ก็ต้องค่อยๆ descend แล้วก็เคลียร์หูลงไป
ขณะนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ อ๋อ สรุปแล้วก็คือเดินขึ้นไปเนาะ เสียค่าเข้า 50 บาท แล้วก็เดินขึ้นไป ขึ้นก็ค่อนข้างจะฮาลือโหดหน่อยนะครับ รอกันบ้างดิ นี่นะครับ ถ้าใครดำน้ำมาวันละ4ไดแล้วก็อย่าคิดหาทำนะครับ
เสียตังค์แล้วยังมาเสียแรงอีก มันใช่ไหมโอ้ย โอ้โหเราก็ต้องขึ้นง่ายๆ
แล้วก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ จุดชมวิว
แจ็คคาโลแจ็คคาโล
ทำอะไรเนี่ย เจ๊กแล้วเปียก 1 2 1 2 ขาลงแล้วนะครับ บันเทิงกันอีกแล้วนะครับ หลังจากกลับจากจุดชมวิวนะครับ เราก็จะแว้นไปหาอะไรกินกัน
เป็ดเป็ดเป็ด
กินอะไรกันดีวันนี้เป็ดเนาะ
ชื่อร้าน Duck 995 yes
ไป
ผมจะมารีวิว
อันนี้หน้าตานะครับ
หน้าตาของกินหรือหน้าตาผม
หน้าตาของกินครับ จากเมื่อวานที่เรากินหรูๆกันแล้วครับวันนี้เราก็กินแบบธรรมดาบ้าง แต่ก็ดูไม่ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาที่มากกว่าธรรมดา
นี่
Okay.
ต้องลองต้องลอง แต่เขาว่าอร่อยกันนะที่นี่หน้าตาผ่านเลย
ชอบแบบไหนอันนี้ผิวก็จะสว่าง อันนี้ก็ผิวก็จะสีเข้มแต่สี ทุกอย่างจะเข้มหมดเลยเมื่อวานถือว่าชอบนะ ทุกอย่างเลยตั้งแต่ได้ใช้ ตั้งแต่ตื่นมาได้ใช้ กินเป็ด จนตอนเนี้ยทุกอย่างโอเคหมดนะ
ข้าง
ตั้งแต่สาวเรือข้างๆที่ใส่บิกินี่สีแดงสีขาวสีแดงเอาเนี่ยสีขาวสีชมพูอะ
วันนี้ไม่ได้ใส่สีขาว
เมื่อวานก็สีขาววันนี้สีชมพู
วันนี้เปลี่ยน
ผมรู้สึกว่ามันฟินเอ้ยไม่ใช่ หมายถึงว่าน้ำมันที่ทำมันฟิน
อยากให้เบลสรุปหน่อยครับว่า dive site Sail Rock วันนี้เป็นไงบ้าง
ส่วนตัวนะอุ้ยน้ำโอเคนะใสมาก สอง dive เลยใสมาก dive แรกเราลงประมาณ9โมงกว่าๆ dive ที่สองลงมา11 โมงนะ11โมงโอเคเลยนะยังใสอยู่ครับผม
มองจากผิวน้ำถึงพื้นนี่เห็นหมดเลย
เห็นเลยครับ30เมตร
20-30 เมตรเห็นเลยนะปลาฝูงก็ดีด้วย
ปลาฝูงก็เยอะบิกินี่ก็เต็ม
เฮ้ยไม่เกี่ยวแล้ว ไม่ใช่แล้ว
แล้วกลับมาก็โอเคนะ กลับมา ไปจุดชมวิวก็สวย
ไปจุดชมวิวก็สวยเนาะ
จอสุวรรณผมชอบนะถึงจะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกแต่ว่าก็อยู่ เกือบชั่วโมงก็โอเค แล้วก็ไปกินเตี๋ยวเป็ด แล้วก็
มานั่งชิลกันอย่างนี้
นั่งชิลแล้วก็มากินเบียร์ต่อแล้วก็เดี๋ยวจะกลับห้องแล้วครับผม
มาเกาะเต่าสโลแกนว่าไงนะ
อุ้ยลืม
ดำน้ำดูวิวนั่งชิลร้านเหล้า <laughs> วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการดำน้ำของเราแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มมาหนึ่งคนนะครับ น้องส้มโอครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมน้องส้มโอมาได้ไงครับเนี่ย
สำหรับน้องส้มโอนะครับก็จะเป็นเพื่อนกับสาวคนที่ชนกับผมใต้น้ำในคลิปที่แล้วนะครับ เป็นคนที่ ส่งสัญญาณมือให้โทรเรียกประกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ชื่อลิงก์ อุบัติรักใต้น้ำนะครับ ก็ลอง กดเข้าไปดูกันก่อนนะครับ จะได้รู้ที่มาที่ไปนะครับ
ทำไมวันอื่นไม่เห็นมากับเราเลย
คนเยอะคนเยอะ
คนเยอะใช่ไหม
เอาหมายถึงว่ายังไง
เพิ่งรู้จัก
เพิ่งรู้จักใช่ไหม
เมื่อวาน
อ๋อเป็นคนใจง่ายเนาะชวนมาก็มา
ใช่ ไม่มีเพื่อนไง
ไม่มีเพื่อน โอเค วันนี้เราจะไปดำที่ไหนกันบ้าง
ที่ชุมพรพินเคิลกับเซาเวสครับผม
เซาเวสใช่ไหม
น่าจะใช่นะ เขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าน้ำขุ่นไหม
อ๋อวันนี้คาดหวังอะไรบ้างเบล
คาดหวังน้ำใส
น้ำใส
ปลาเยอะ
ฝูงปลา ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ละ
ฉลามวาฬ
เราฉลามวาฬเหรอ ไม่หวังอะไรมากเนาะเอาให้น้ำมันใสก็พอ
น้ำใสก็พอครับ น้ำใสฝูงปลา
แล้วก็
ลำเดียวกัน
ลำเดียวกันใช่ไหมบอกเขาอยู่ลำเดียวกับเราใช่ไหม
เหมือนพวกโรคจิตเลย
ไม่ใช่เหรอ จริงๆมันใช่ไหมเหรอวะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเจออะไรยังไงบ้างนะครับ
ชุมพรพินเคิลที่ลงดำวันนั้นนะครับ เราก็โชคดีนะครับ น้ำใสแล้วก็เจอกับปลาค่างเหลืองฝูงใหญ่เลยทีเดียว เบลกำลังถ่ายรูปกับปลาค่างเหลืองนะครับ พอดีบอลเข้ามาอยู่ในเฟรมด้วยนะครับ ก็เลยโดนเบลโบกมือไล่นะครับ <laughs> น่าสงสารจริงๆ และแล้วบอลก็เจอกับฝูงปลาค่างเหลืองใหญ่มาก ก็เลยได้ถ่ายสมใจอยากแล้วครับคราวนี้ ในขณะที่กำลังถ่ายบอลกับฝูงปลาค่างเหลืองอยู่ดีๆ ปานนะครับก็มาจากทางไหนไม่ทราบนะครับผลักบอลจนกระเด็นออกไป ดูสิครับร้ายจริงๆ แต่ก็ไม่ทันฝูงปลาค่างเหลืองได้จากไปแล้ว การมาดำน้ำเกาะเต่าของเราคราวนี้ นอกจากจะเจอน้ำที่ใส ฝูงปลามากมายแล้ว ที่สำคัญเรามีกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน และมิตรภาพจากเพื่อนใหม่ๆ มันเป็นส่วนเติมเต็มที่ทำให้ทริปดำน้ำของเราสนุกและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ว่าไหมล่ะครับ ก็จบทริปเกาะเต่าอย่าง happy ending สวยงามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ